โอ้ สุดยอดไปเลยมีปลาครับ ดูดูดู ปลาครับเต็มเลยโอ้ โอ้เต็มเลยปลาเพียบเลย เด็กๆดูนี่สิ แม่ฝูงกลายเป็นปลาคาร์ฟเลย เฮ้ยมีปลาแบบมันไม่ได้ลายครับผมโอ้ยมีลายสีชมพูด้วย ใช่แล้วลายสีแดง มีปลาคาร์ฟเพียบเลยครับผมไอ้ปลาทองแม่ปลาบูทองครับผม โอ้สุดยอดมาก เอ้ยชักกระตุกเฮ้ยชักกระตุก ปลาชักกระตุก อ่ะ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 มันผสมพันธุ์ได้ยังไงเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมีปลาคาร์ฟดำด้วย my god โอ้โห ปลาคาร์ฟเต็มเลย มันไม่ใช่ปลาดุกครับผมเป็นปลาคาร์ฟ โอเคอย่าลืมกด subscribe ด้วยครับผมกดแจ้งเตือนนะครับ ขอลาปีหน้าสวัสดีครับ